คุณผู้ชมครับตอนนี้กระแสสังคมออนไลน์ถือว่าใช้เกี่ยวข้องกับทุกวงการครับแม้กระทั่งการเลือกคู่ชกคนต่อไปให้กับแมนนี ปาเกียวก็มีการโหวตเลือกผ่านทาง twitter และผลก็เป็นไปตามความคาดหมายครับ แมนนี ปาเกียวกำปั้นชาวฟิลิปปินส์ครับและล่าสุดนั้นเป็นแชมป์โลกรุ่นเวลเตอร์เวทของสมาคมมวยโลกหรือว่า ดับเบิลยู บี โอ มีการเปิดโอกาสให้กับแฟนๆช่วยโหวตเลือกคู่ชกไฟต์ต่อไปของเขาว่าควรจะเป็นใครดีครับผ่านทาง twitter อย่างเป็นทางการของปาเกียวก็คือ แอทแมนนี่ ปาเกียวและปิดโหวตไปเมื่อคืนนี้นะครับบอกว่ามีแฟนๆนั้นมาช่วยกันโหวตลงคะแนนถึง สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยสิบห้า เสียงและผลเป็นไปตามความคาดหมายอย่างที่เห็นในภาพครับนั่นคืออาเมียร์ ข่านนักชกชาวอังกฤษเชื้อสายปากีสถานโหวตมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทิ้งห่างอันดับสองอย่างเคลบรูคนักชกอังกฤษอีกคนครึ่งหนึ่งนะครับก็คือได้เพียงแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต้มนั้นค่อนข้างขาดลอยโปรแกรมต่อไปของปาเกียวถูกกำหนดเอาไว้แล้วครับก็คือเดือนเมษายนนี้ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ดูกันว่าโหวตเลือกอาเมียร์ ข่านแล้วจะจัดให้ตามที่แฟนๆนั้นขอกันเอาไว้หรือเปล่าครับ